โอเคครับ ปีนี้ก็เข้าลอยกระทงปีที่3นะครับ คลิปที่ผ่านมา2 ปีที่แล้วครับ ก็มานะครับ มาปีนี้โหได้ยินข่าวว่า พี่เสกมานะทุกคน โอ้คนเยอะชิบหายเลย โอ้ ติดโควิดมานี่กู ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในเลยครับ โอเค let's go ลูกไปนู่นแล้ว เดินไม่รอพ่อรอแม่เลยนะ ตอนนี้ต้องปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเพลงลิขสิทธิ์นะทุกคน ไปดูเลยนะ ชุดสีหมดเป็นหมื่นอ่ะ น้องมาปอนะเจอกันพอดีทุกคน โอ้ไม่รู้จะได้ยินเสียงมันหรือว่าไมค์มานะ เนี่ย ลูกสาวมาแค่2วันนี้3 คนนะลูกสาว คนเฝ้าบ้านขายของอยู่ทุกคน ไป ลอยตรงนั้น ไป ทีนี้ขอให้ สิ่งที่ร้ายผ่านไป ลอยไปกับ อะไรนะเจ้าแม่คงคาเหรอ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับขอให้ มีโชค มี พนักงานอปอนะทุกคน ยังไม่เห็นมีใครมา
เจนไม่ได้มา
เก็บเลยสงสัยเขาไล่มั้งปีนี้เขาไม่ให้เก็บ
พี่เจนไม่ได้มาเหรอ
มาสิ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวไปชมอย่างอื่นกันต่อนะทุกคนโอเค let's go มีดนตรีทุกคนพี่เสกกลับแล้วนะ ช่วงนี้หาอะไรแดกนะ โอ้ กินร้านน้อยๆอย่างนี้เหรอ โอ้อยากมาเต้นหน้าห้างได้เนาะ ถ้าเมียไม่มาด้วยเอาแล้วเนี่ย ขนมเบื้องนะทุกคนของชอบนะ ปีนี้แม่ผมคงไม่ได้กินแล้วนะทุกคน ซื้อไปให้พ่อกินนะ โอเค
น้องกินไหมอ่ะ น้องอะไรนะน้องมะนาว มะนาวใช่ไหมคะ
กินไอติมอีกแล้วลูกสาวนะ โอเคครับเจอของดีครับเจอรถสวยนะบังลมนะทุกคน นั่งกินไอติมเชย โอเคครับมากับรถอีเท่าของเรานะครับ ซ้อนสี่นะทุกคน วันนี้โอเพ่นตำรวจไม่จับนะ โดโด ช้า เอาอีกแล้ว ไปเหรอ ไป กลับบ้านเราทุกคน โซโล่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องช่างต้อมนอกกระแสด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับโชคดี วันพรุ่งนี้นะครับโอเคบ๊ายบาย
แม่หนูน้องมา